นี่นี่นี่ส uh ินี่นะลองเลยมีหอยปะนี่เจอแล้วเจอแล้วอ้าวนี่ไงนี่ดิตุแรนเห็นไหมเห็นไหมอู้หูเจอชเชอเห็นแล้วนั่นเห็นไหมสบายดีสบายดีเอซีทุกท่านทุกคนเลย ถือว่าโดนโดนเนาะโดนสุดแล้วที่หนูเสียบได้าพามาพดเอซีเนาะบได้ามาเจอกันแล้วมื่อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีได้พดกันเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้นุเสียจะพาเอซีทุกคนเนาะเขาไปไล่แลนดนะ์เจะพาหมาเนาะหมาหมานี่มันจะชื่อว่าสีเนาะล้หนุเสียจะพาหมาสีนี่ไปไล่แลนด์เนาะเพราะว่างานนี่แลน์อาจจะลงแล้วอาจจะลงแล้วก็จะมีแลนดแล้วไปพี่น้องเอ้ยเอาไปกำกันเลยเนาะ บว่าจะผลจังไดรเนาะไปค่อยไปน้ากันเลยไปไลแ่แลนไปสิไล่แรนไปไปสินี่มาเราก็ขึ้นมาถึงภูเข,ขานี่ก็ไกลแล้วเนาะคือว่าขึ้นมาบนภูเข,ขานี่ก็เมื่อยสุดละไปค่อยไปสิซิมาสิไปสิสิไปมาซิไปอ่านี่จะพามาสีไปเนอเราจะเจอแรนบน่เนาะไป คอยล่อไปตามว่ใ so ห so so ้อ so ันนี no ừ, ale, ้ไปเนาะแล้วเดี๋ยวลาหมาจะไปเจอเนาะไปเจอห้ยเนาะลาหมาจะนำไปแล้วมันจะขึ้นไม้เนาะขึ้นไม้เราจะไปจับเลยไปไปทำไปน้่กันเลยเรียกตามเล้ะเห็นไมีห้อยบ่เนาะเจอห้อยบ่เบื้องหมาเรียกตามเขานำหมาไปเลยเนาะเพราะว่าหมาจะส่องห้อยเฮ้าเขาเนาะโอ้ไปทามนั่นลมีห้อยว่ บึ um ้งเหะออาจจะยูหันแล้วนาะเนี sh oo, sh oo. Sh ่เหาก็ขึ้นมาบนภูสูงนี่ล้วหรก็ถือว่าห้อนไล่นาะสู้สู้สูสู้สู้สู้สิสู้สู้สู้สูเอาเลยห้ยังี้ยสู้สู้สิแรงแรงโซ่อือ Ây, ông ơi Quay, quay, quay Nam bay, nam bay Lên, tương lên, thôi, lên Ây, uh, Nam đi đi đâu xì Liệm đâu, liệm đi đi, liệm đi, đi đi Nam đi đi, đi Nam đi đi đâu, ép đi đi đâu Giả tuột đây Nam đi đi, nam đi đi bay liệm đi đi, giả tuột đâu bay, hả Khưng, khưng máy đâu hả มหเลียบไปอาจจะมีห้อยแล้วเนาะจะมีหอยแถวนี้แหละมันจึงเลียบไปเลียบมาบางทีอาจจะขึ้นไม้แล้วเนาะล่าหนูเสือก็จะสอกตามไม้อัน,นี้เนาะว่าจะเจอเปะเนาะเขาจะเลียกน้ำกันเนาะมันจะเจอไม้มีอยู่เลียกตามไม้เนาะจะมีอยู่บนไม้นี่บ้นเนาะคอยเลียกน้ำกันเฮ้ยมันขึ้นถึงถึงเี้ยเนาะ ขึ้นไม้แล้ววุ้ยมันขึ้นไม้แล้วเนาะอาจจะมีแลนมาขึ้นไม้แถวนี้แล้วเนอเบื้งดีดีเบื้งดีดีเลียบตามดีๆเนาะเลียบสอดดีๆมึงชู่ชู่ชู่เเลียบเด้อขึ้นไม้แล้วขึ้นไม้แล้วเดี๋ยวนี้นะเลียบตามดีดีเลียบดีๆเลียบดีดีเลียบตามกันเด้อพี่น้องเฮ้ยเลียมตามบนไม้นี่เลียบน้ำกันเนาะอจะเจอปะเนาะ นี่เจอแล้วเจอแล้วเอานี่ไงนี่ดิตัวแลนเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเจดอึดเชอเห็นแล้วนั่นเห็นไหมโอ้ตัวใหญ่มากเลยนี่เมื่อกี้นีินเสียหลุดแน่นอะมาจับอีกครั้งที่ซองเนาะเทือที่่องเนาะจะได้บ่เนาะจับเทอือนี่เอิดดีๆเ้อมาพี่น้อไงไว้มานี่ เราจะทำยังไงมเห็นแล้วแลนน่ะเนาะสิบยอดเลยเห็นตัวหนึ่งแล้วเด้อโอ้สวัสดีมื้อนี้ตัวแลนเนาะแลนเด้อป่านนี้มันเสียจะใสๆนี่เนาะขึ้นไปมัดคอเด้อมัดคอตัวแลนงัดในนี่เนาะเอาไปนเสียจะแปลงก่อนเนาะเอาเป็นให้ละเอียดกนนันนะแต่นี้เราจะทใช้แม่หรือเนาะโอเคเดี๋ยวเสียก็ใช้ไปนี่เนาะ Nhi ngay Đó oh. oh. Ha ha, đã leo Bà Nhi, đây là cha ông ao oh, miệt miệt con, bản nì là nữa, chạy, nó xia trái miệt nó nì nhở, con nó, nó, đi đi nó. สุดยอดเลยตัวลนมุอนีโซดีได้แลนเหรอโอ้โหโอซ่ซโอเนน้อสงเลยเนะสิเน นี่ไงได้แล้วเอฟลูในนี่เนาะเราจะขึ้นไปงัดซึื่อคอเนาะคอตัวแลนนะโอเคอหนูเสียจะลองเนาะว่าจะผลจะเป็นยังไงเนาะลองกันเด้ซี๋ช่องซี๋ซีนี้สนสิซี่ซี่นี่ เอาหลุดคอไห้มันมันเหนื่อยคอน่ะมันบวฮูมันบวฮูมันยิ่วเฉย,ยเฉยยิวเฉยเฉย มันยู่ฉเฉยเอาได้แล้วเรียบร้อยบาดน,นี้งาเสียคอแล้ววันนี้ได้แล้วกเกียนด้อพี่นอ้องเลยมือเสียจะดึงเด้ดดอกึ๊ดเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาเอาเอาอุ้ยมันขาอีกอุ้ยเว้ย Ấy. Ú. Đấy, đâu, đấy này, Đấy. đi. Đấy, Này, đấy Nè, thấy không? Nèไง. nó nữa. Ừ. แล้วอ,อืสุดยอดเลยประมาณโลไปแน่นอนเสียเจ้ามัดขาดกันเนาะมัดขาเดอู้อสุดยอดอู้้ไดตัวเเลนนาะสุดยอดเลย,ย,ไ,เลย,เลยไม่สุปดอก นี่มันนามแลนี่เมื่อยสุดอาได้ตูมาดนี่ได้นน่นี่ละหนูเสียจ้ะหาสายหนอหาสายเขาให้เขามัดก่อนนะอู้ โ,โ,โอ้ยโยยยโย้ยยยยโยยยได้แล้วยยยยยลยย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  น,นี่ไง ได้แล้วสุดยอดเลยเด้เห็นไหมฮ่าฮ่าสุดยอดเลยมาให้หน้องวยเอาไปเอากลับไปเนาะได้แล้วได้แล,ล้วเอาไปด้วยดูเสียก็มักคอก่อนเนาะมักคอย้อนมันจะกลับเขาเนาะมัดคอก่อนเพื่อมาให้มันเหงยซบได้เนาะมัดสุดก่อน บ,บ,บ,บไ่ได้บ่มัดบ่ทำมัดก็ได้ไปได้แล้วเขากลับไปเขาลงไปเด้วยเราเขาจะขึ้นไปให,ห้พุ่นเนาะเขาไปส่วนให้พุ่นเด้อได้แล้วเนาะ,ะไปจะเอาไปขัวกันเนาะไปเอา,าสิไปเลย ไ <laughs> ปาสุดยอดเลยไปสวดดีสวดดีได้แล้วไปไปเขากลับไปเลยสิสิไปสิน,นี่สิไปเข้าไปไปสิ